ภาวน,นาใจจะมีที่อาศัยใจจะมีที่ยึดใจจะมีเรือนของใจเป็นที่อาศัยใจย่อมมีความร่มเย็นเพราะมีที่พึ่งที่ยึดที่เกาะทะนั้นการสร้างที่พึ่งสําหรับใจจริงเป็นจริงจําเป็นมากอย่างน้อยก็ให้เสมอกันกันกบสิ่งภายนอกที่กายต้องอาศัย มากกว่าน,นั้นก็เป็นไปตามวัยยิ่งวัยแก่เข้ามามากเ,เพียงไรก็ยิ่งจะเสาะแสวงหาที่พึ่งทางจิตใจให้มีความแน่นหนามั่นคงยิ่งขึ้นใจเมื่อได้รับการอบรมโดยสม่สำเสมอย่อมจะมีความเจริญมีความผาสุกร่มเย็นมีความผ่องใสมีความสงบเย็นเป็นที่แน่ใจแต่ตนเองขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งแน่ใจจริง ิ่งภายนอกอะไรจะได้จะเสียไปไม่สําคัญเมื่อจิตมีทียึดมีหลักเกณฑ์ภายในตัวแล้วเพราะทียึดของใจกับทียึดของกายนั้นต่างกันอาหารของกายกับอาหารของใจต่างกันกายเป็นรูปอาหารก็ต้องอาศัยสิ่งที่เป็นรูปด้วยกันเช่นข้าวน้ำอาหารประเภทต่างๆเหล่านี้เป็น อาหารของกายอาหารของใจจะได้แก่อารมณ์อารมณ์ที่เป็นพิษนั้นเป็นสิ่งที่เป็นภายต่อใใจิตใจประกอนระมัดระวังอย่าให้จิตชิดไปในทางที่ไม่ดีซึ่งจะเกิดความทุกข์ร้อนแก่ตนเองพยายามต่แสวงหาอาหารคืออารมณ์อันดีแก่ใใจิตใจเป็นศีลธรรมมีทอนามีคำว่าพุโทโธพุโทโธเป็นต้น ให้เ,เป็นที่ยึดที่เหนี่ยวของใจใจเมื่อได้มีทำเป็นหลักยึดแล้วย่อมมีความร่มเย็นมีชื่อว่าใจมีอาหารใจมีอาหารใจก็มีความอิ่มพอกับอาหารคือทำนั้นๆย่อมไมา่สสา่แสบร้อนวุ่นวายก่อควรตัวเองให้เกิดความทุกข์ความลําบากเหมือนดังที่เหมือนดังที่เคยเป็นมา ฉะนั้นการฝึกฝนอบรมจิตใจจึงเป็นสิ่งจําเป็นมากด้วยกันทุกคนถ้าเราหวังผลหวังประโยชน์หวังความสุขความเจริญสมกับเรามีความรับผิดชอบตนเองแล้วการอบรมจิตใจด้วยศีลด้วยธรรมนี้เป็นความจําเป็นอย่างยิ่งโดยทั่วกันสมกับศาสนาที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ให้แก่สัตว์โลกโดยไม่เลือกหน้าไม่เลือกชาติชั้นวรณะเพราะสัตว์โลกจะเป็นชาติชั้นวรณะใดก็ตาม ก็ย่อมเป็นผู้มีกิเลสตัณหาอาสวะซึ่งเป็นเครื่องกอบกวนทำลายจิตใจให้รับความเดือดร้อนขุ่นมัวอยู่เสมอยึงต้องอาศัยทมเป็นเครื่องชั้นล้างให้มีความสะอาดบ้างในเป็นบางการบางเวลาจิตใจมีความสะอาดจิตใจย่อมเป็นสุขเมื่อมันสะอาดแล้วมันก็ผ่องใสถ้ามีแต่มลทินด้วยอารมณ์ต่างๆมาคาเขาอยู่ทั้งวันทั้งคืนก็หาจิตไม่เจอมีแต่ความรุ่มร้อน ร่วลงอยู่ภายในจิตใจวันหนึ่งคืนหนึ่งผ่านไปผ่านไปก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรหาคุณค่าหาราคาไม่ได้ถ้าจิตไม่มีคุณค่ามีราคาภายในตัวด้วยการอบรมเสียอย่างเดียวฉะนั้นเราควรจะได้รับการอบรมใจไม่ตายร่างกายแม้จะเฒ่าแก่ชราคํำค่าหรือแตกสลายลงไปโลกสมมติว่าตาย แต่จิตใจนี้ไม่ได้ตายเหมือนอย่างนั้นไม่ได้แก่ชราค้ามข้ามเหมือนอย่างร่างกายเป็นสภาพที่รู้คงทิคงเส้นคงวาอยู่ตลอดมาตั้งกับตั้งกันมาแล้วและยังจะเป็นไปอีกอย่างนี้ตั้งกับตั้งกันเป็นแต่เพียงว่าความเปลี่ยนแปลงยากย้ายต่างๆของจิตที่จะไปสู่พบน้อยพบใหญ่นั้นเป็นไปตามนาทแห่งวิบากกรรมที่ตนได้สร้างไว้แล้วอย่างใดก็ต้องหมุนเวียนไปตามวิบากกรรมที่ตนทําไว้แล้วนั้น จิงมีความสุขความทุกข์มีพบน้อยพบใหญ่เป็นจัดเป็นบุคคลต่างๆไม่มีสิ้นสุดเพราะอำนาจแห่งกรรมที่ตนทําไว้แล้วไม่มีสิ้นสุดแต่ที่จะให้จิตมีความชิดหายไปหรือว่าตายไปเหมือนอย่างสกลราการนี้มันเป็นไปไม่ได้ร่างกายที่เราพูดตามความจริงแล้วก็ไม่ตายส่วนผสมที่รวมตัวกัน ในสกลกายของเรานี้ก็มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมาผสมเข้าแล้วมีจิตเป็นตัวการมีจิตเป็นผู้ปกครองเป็นผู้รับผิดชอบภายในร่างกายที่เป็นส่วนผสมนี้อันนี้เมื่อเวลาสลายตัวออกจากส่วนผสมนี้แล้วก็กลายลงไปเป็นธาตุเดิมของตนส่วนดินก็ลงไปเป็นดินส่วนน้ำเป็นน้ำส่วนลมเป็นลมส,ส่วนไฟเป็นไฟไม่ตายแต่หายเหมือนกัน ส่งที่เราว่าตายก็คือหมายความว่าก็หมายถึงความสลายจากความผสมความเป็นกลุ่มเป็นก้อนนั่นแหละแล้วไม่มีจิตใจครองเขาเรียกว่าตายความจริงแล้วไม่มีอะไรตายโลกสมมุติกันอย่างนั้นแล้วความกลัวตายให้กลัวมากแต่ความเกิดไม่กลัวอยากเกิดทั้งนั้น ความกล้าหาญต่อความเกิดแต่ไปกลับกลัวต่อความตายมันก็ไม่เข้ารูปเข้ารอยกันไม่ตรงกับเหตุกับผลความกล้าหาญต่อความเกิดความอยากเกิดกับความอยากตายมันมันไปในสายเดียวกันเมื่อยังมีการเกิดหยุดตราบใดเรื่องตายก็ต้องมีเป็นคู่เคียงกันไปนั้นทา่านจึงจัดไว้ในธรรมพุธทธเจ้าท่านจัดว่าทุกขั้งนัดที่อาชาตัดตัดสะ ทุกจะไม่มีแต่ผู้ไม่เกิดนะเพราะไม่มีเรือนมีรลังไม่มีสถานที่เกาะที่อยู่ที่อาศัยของท,ทุกเช่นรูปร่างกลางตัวไม่มีทุกจะมาเกาะมาอาศัยที่ไหนทุกก็มีแต่ผู้ไม่เกิดเป็นรูปเป็นร่างภนะายในจิตใจก็ชำระออกหมดเชื่อที่จะให้เกิดอีกไม่มีเลยท่านผู้นั้นก็บริสุทธิ์ดังพระพุทธเจ้าที่ว่าปรินิพานปรินิพาน นิสสาวกทั้งหลายท่านนิพพานคือท่านผ่านไปได้วยความบริสุทธิ์ไม่ได้ผ่านไปได้วยความมีกิเลสเหมือนอย่างเราซึ่งผ่านไปแล้วก็ต้องผ่านกลับมาอีกผ่านไปแล้วต้องกลับมาคือตายไปแล้วเกิดมาอีกตายแล้วเกิดอีกตายแล้วเกิดอีกซ้สำๆซากยิ่งกว่าเราตามรอยโคในข้อหูในข้อโคเราจะทราบได้ไงว่ารอยไหนไปไหนรอยไหนไปไหนเพราะเหยียบย่ำแหลกไปหมดในข้อข้อง มีการเกิดการตายจำถ้ำซากๆก็เป็นทํานองเดียวกันนั้นแม้เช่นนั้นตัวเองก็ยังไม่อาจทราบได้ว่าตนเคยเกิดมากี่ภพก,กี่ชาติเกิดเป็นกมัมเร็ศภชาติอันใดบ้างก็ไม่รู้ทั้งที่ทั้งทั้งที่ตัวก็เป็นตัวการนี่คือเชื้อที่จะทาให้เกิดพย,ยายามชำระจิตใจให้ มีความป้องสแล้วแม้จะเกิดก็เกิดในสถานที่ดีทติที่เหมาะสมกับภูมิจิตใจของตนที่มีกรรมเป็นเครื่องอบรมด้วยดีแล้วยิ่งละชำระให้สะอาดทั้งหมดโดยสิ้นเชิงไม่มีสมมุติทิ่เลออาสวะแม่นิดหนึ่งแทรกอยู่ภายในจิตใจและจิตเพื่อนั้นก็บ,บริสุทธิ์คำว่าบริสุทธิ์นั้นไม่ได้หมายถึงว่าความสูญความสูนกับความบริสุทธิ์ต่ตตางกัน ความสู์คือศูนย์สิ้นโดยประการทั้งปวงไม่มีสิ่งใดเลหลือเลยความบริสุทธิ์เนี่ยถ้าไม่มีอยู่จะเอาอะไรมา,มาเรียกว่าบบิสุทธิดมีแบบความบริสุทธิ์ดไม่ได้มีแบบโลกโลกมีกันไม่ฉะนั้นพุทธเจ้าจะตรัสไว้เลยว่านิบานังปรมังวดันติพุทธ,ธาบรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายากล่าวว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะ ถ้ามันศูนยจริงจะอ,อะไรมาเป็นสุขอย่างยิ่งอยู่นั้นล่ะนั้นศูน์ไปหมดแล้วจะมีอะไรมาสุกอย่างยิ่งอยู่นั้นนั้นก็มีธรรมชาติอันหนึ่งที่บริสุทธ์นั่นแหละทาให้เป็นสุขอย่างยิ่งอยู่ภายในธรรมชาติของตนเองแต่ศูย์ไปเสียจริงๆก็ไม่มีอะไรจะมาพูดว่าสุขอย่างยิ่งได้เป็นเรื่องไม่มาเกิดเหมือนอย่างเราเหมือนอย่างสัตว์ทั่วไป เกิดที่ไหนก็เท่ากับจับจองปา่าช้าในอัตภาพนั่นแล้วในขณะที่เกิดกับปา่าช้าก็ตั้งเึ็นในเวลาเดียวกันพอหมดเหตุหมดปัจจัยที่เกิดสืบต่อกันไปแล้วก็เรียกว่าตายสลายลงประ่ธาตุเดิมยึดภูมิม่มีปา่าช้าก็ต้องสอดสวงหาที่เกิดอีกตามอำนาจแห่งกรรมดีชั่วของตนจึงไม่มีสิ้นสุดในเรื่องความเกิดตายของสัตว์นี้ท่านเราไม่มีเบื้องต้นเบื้องปลาย เหมือนสัตว์ไต่ขอบดงเหมือนหมดมันไต่ขอบดงไต่วนไปเยือนมามาถึงของเกา่าแล้วก็มาลวกเป็นของเกา่าตายไปเรื่อยวนไปวนมาเราควรจะหาสาระคุณแต่ตัวของเราให้เป็นที่แน่ใจในขณะที่เป็นฐานะคือสิ่งที่เป็นไปได้อยู่ควรอยู่เวลายัางมีชีวิตอยู่นี้ตายแล้วหมดทางที่จะทำดีต่อไป พระพทธเจ้าท่านสอนสัตว์โลกท่านสอนคนเป็นในมีชีวิตที่ทราบดีชั่วได้อยู่นี่และแก้ไขได้อยู่ทั้งทําดีทําชั่วได้อยู่เนี่ยสอนผู้นี้แหละให้รู้วิธีแก้ไขหรือถอดถอนสิ่งที่เป็นความชั่วแล้วพยายามบําเพ็ญความดีให้มากขึ้นศาสนาัท่านสอนอั้นนั้นถ้าไม่สอนคนตัดแต่พระเจ้า,จาก,ก็ตรจสรู้ในขณะที่มีชีวิตยอยู่ ถ้าสาวกอราหัตรหันทั้งหลายล้วนแล้วตั้งแต่บรรลุธรรมในขณะที่มีชีวิตอยู่ทั้งนั้นสอนจนเป็นที่เข้าใจจนถึงจุดหมายปลาทางได้ด้วยข้อปฏิบัติเพราะความเข้าใจในการฟังจากพระพุทธเจ้าแล้วประพฤติปฏิบัติตา่างไม่ใช่สอนคนตายเราก็เป็นฐานะที่เหมาะสมอยู่แล้วในเวลาที่มีชีวิตอยู่นี้เมืออ่านอัดอ่านทำทีไ่ไหน ได้ยินครูบาอาจารย์แนะนาสังสอนก็น,นาไป,ปปฏิบัติกําจัดสิ่งที่ไม่ดีจากตัวเองสร้างสาระคุณขึ้นภายในจิตใจให้เป็นที่มั่นคงในจิตใจและเป็นที่แน่ใจตนเองเมื่อเป็นที่แน่ใจแล้วจะตายเวลาไหนก็เวลาใดก็ไม่เห็นสําคัญเพราะมันไม่เกี่ยวกับเวลาเวลาเราไม่เอาความสุขกับสถานที่การเวลาใดๆเอาความสุขจากสิ่งที่เราทําถูกต้องแล้วคือความดีเท่านั้นซึ่งก็มีอยู่ประจาจิต จิตก็ไม่ทิพหายไปไหนพอจะหวั่นจากลัวไม่อยากล้มอยากตายกันคิดไม่ตายบุญกุศลก็อยู่กับจิตบาปอากุศลก็อยู่กับจิตเราพยายามชำระจิตที่เป็นอกุศลคือความโง่ความเขานั้นออกให้เป็นความฉลาดปาาเถื่องขึ้นมาพานันเอกใจต้องรู้ช่องทางที่ไปรู้สถานที่อยู่อันเป็นที่เหมาะสมกับความฉลาดของตนหากว่าจะได้เกิดก็เกิด สถานที่เช่นนั้นถ้าสิ้นกะจริงๆไม่มีอะไรเป็นเชื้อที่แห่งบแห่งชาติแล้วก็ไม่ต้องเกิดให้มาต,า,ตาย้ํำๆตกำๆเพราะการเกิด้ํำๆตกำๆอีกต่อไปลมหายใจวันหนึ่งวันหนึ่งมันหมดไปได้หมดไปหมดไปร่างกายของเราซึ่งเป็นเครื่องมือทําการทํางานต่างๆนี่มันก็ค่อยหมดกําลังบางชาลงไป เรามีอะไรเป็นหลักของจิตใจพอใช้ไปเครื่องอบอุ่นถ้าเราจะอาศัยสมบัติเงินทองก็มันก็อยู่โน้นเงินก็อยู่โน้นทองก็อยู่โน้นบ้านก็อยู่โน้นสมบัติอะไรอะไรก็อยู่โน้นมันไม่อยู่ในจิตของเราได้อาศัยชั่วระยะการเวลาที่มีชีวิตยอยู่เท่านั้นพอสิ้นลมหายใจแล้วสิ่งเหล่านั้นก็เป็นโมฆะไปหมดสําหรับผู้นั้นนอกจากคนอื่นที่จะใช้สอยไปตามสิ่งที่เกิดที่มีสืบต่อกันไปเราเองถ้ามี ความดีมากน้อยเราก็ได้อาศัยอยู่นั้นเพราะฉะนั้นจึงควรสร้างความดีไว้เสียตั้งแต่ต้นมืออย่าได้นอนจ่ายเฉพาะอย่างยิ่งภาวนาพุทโธพุทโธหรือกําหนดลมหายใจเข้าออกลมมีความสัมผัสที่ตรงไหนมากกว่าเพื่อนเช่นดั้งจมูกเป็นต้นแล้วให้กําหนดมีสติตั้งดูอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกสัมผัสที่ดั้งจมูกก็ให้กําหนดอยู่ที่นั้น หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้รู้รู้อยู่ทุกระยะระยะในขณะที่ลมผ่านเข้าผ่านออกแล้วจิตเมื่อได้จดจ่ออยู่ที่ตรงนั้นด้วยสติแล้วก็จะสงบตัวลงไปเย็นลงไปเย็นลงไปลมจะค่อยละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปจนกระทั่งปรากฏว่าลมหมดในความรู้สึกเลยไม่มีแต่สิ่งที่มีก็คือความรู้ที่ละเอียดอันสุขุมมากทีเดียวหนอพอลมละเอียดลงไปอีก็ละเอียด บางครั้งลมหายเงียบในความรู้สึกแต่ความรู้ไม่หายอยู่เสียตรงนั้นอยู่ด้วยความละเอียดนี่ประการหนึ่งประการที่สองเรากำหนดพุดโทโธก็ให้มีความรู้สึกอยู่กับคําว่าพุโทพโธวุตโธไม่ต้องประกนหนดกฎหมายว่าสูงว่าต่ําว่าทําในสฐานที่ใดให้มีความรู้อยู่กับพุโทพโธวุทโธแล้วจตก็จะสงบเข้ามาในจุดนั้นทีนี้คําว่าพุโทโธกับความรู้ก็เลยตรงคืนเป็นอันเดียวกัน ในขณะที่มันกลมกลืนเป็นเดียวกันแล้วนั้นเราจะบริกรรมหรือไม่บริกรรมก็ไม่สําคัญเพราะความรู้เด่นดวงแล้วอยู่กับความรู้นั้นสี่เพราะคําว่าพุโทโธก็ดีอาานาปานสติก็ดีก็เปรียบเหมือนกับเหยื่อล่อปลานั่นเองถ้ามีแต่เบ็ดปลาก็ไม่กินต้องเอาเหยื่อมาล่อเพื่อให้ปลากินเบ็ดถ้ามีแต่กิตเฉยเก็หาที่ยึดไม่ได้ต้องอาศัย อนาปานาติคือลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ของใจหรือต้องอาศัยคำบริกรรมมีพุโทโธเป็นต้นให้เป็นที่ยึดของใจพอจิตรวมตัวเข้าไปเป็นอันเดียวมีความทรงตัวหรือมีความเป็นตัวของตัวโดยเอกเทศแล้วก็คำบริกรรมเหล่านั้นก็หมดปัญหาไปรรมมรรเองเช่นลมหายใจก็หมดปัญหาไปคำว่าพุทโธทรรมโมหรือสังโกอะไรก็ตามซึ่งเป็นคำบริกรรมมากน้อยก็หมดปัญหาไปเหลือแต่ความรู้ล้วน เราจะว่าพุโทโธคำว่าพุโทโธกับจิตก็เป็นอันเดียวกันเสียคำว่าธรรมโมกับธรรมกับจิตก็เป็นอันเดียวกันเสียสังโฆสังสังฆกับจิตก็เป็นอันเดียวกันเสียรู้เด่นดวงก็ปล่อยเวลานั่นปล่อยหมดเพือแต่ความรู้ล้วนเด่นนั่นแหละคือบอ่อแห่งความสุขเราเคยประสบพบเห็นความสุขมาด้วยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายอะไรมามากมายกายกรองไม่เหมือนความสุขที่ปรากฏขึ้นโดยลําพังของจิต ที่ได้อบรมจิตจตัภาวนานี้เลยความสุขอันนี้จึงเป็นความสุขที่ละเอียดสุขสขุมมากยิ่งกว่าความสุขใดและไม่เจือยนด้วยยาพิษเหมือนอย่างความสุขอื่นๆซึ่งยาพิษนั้นจะตามมาในฉากต่อไปแต่ความกชคกักนนี้ความสุขอันนี้ไม่มีฉากที่จะให้เป็นพิษทําให้จิตมีความเด่นดวงจิตเป็นเด่น จิตเป็นหนึ่งภายในตัวของเราแต่ที่เป็นหนึ่งไม่ได้เพราะสื่อที่คราเข้าอารมณ์ต่างๆนี้เต็มไปหมดอันนั้นก็ยึดอันนี้ก็ถืออันนั้นก็คิดอันนี้ก็ปรุงเลยไม่ทราบว่าจะเอาอะไรล้วนแล้วตั้งแต่เรื่องปรุงเรื่องแต่งเรื่องยุ่งเหยิงบุนวายหายึดเอาสาระไม่ได้จากความคิดนั้นๆเพื่อยึดได้ในข้อใดข้อหนึ่งให้เป็นหลักของใจท่านจึงสอนให้ภาวนาเช่นพุทโธพุทโธเป็นต้นให้อยู่ในอารมณ์อันเดียว เมื่อจิตได้ยึดกับหลักนั้นเป็นเป็นกฎเป็นเจนเป็นที่แน่ใจด้วยความมีสติแล้วจิตก็สงบตัวลงไปแล้วปรากฏเป็นความเด่นดวงขึ้นมาในขณะที่ปรากฏเด่นดวงของผู้รู้ขึ้นมาอย่างเด่นชัดภายในาจ,จิตใจนั้นจะเป็นความสุขความเบาใจความแปลกประหลาดได้อัศจรรย์ขึ้นในขณะเดียวกันนั่นแหละผู้ภาวนาจะมีความกระยิมยิ้มย่องในผลที่ตนปรากฏขึ้นและจะเกิดความขยันหมั่นเพียรขึ้นโดยไม่ต้องมีอะไรมาบังคับ เพราะผลนั่นแหละเป็นเครื่องให้ดึงดูดจิตใจที่จะให้ประกอบความภาคเพียรหนักขึ้นเป็นลําดับลําดับจนกระทั่งเห็นชัดเข้าไปโดยลําดับอีกเช่นเดียวกันเพราะจิตเป็นสิ่งที่ละเอียดซุกข,ขุมมากทีเดียวจะเปลี่ยนสภาพจากความละเอียดเข้าสู่จากความหยาบเข้าสู่ความละเอียดเสมอไปเมื่อได้รับการอบรมอยู่โดยสม่ําเสมอจนกระทั่งถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นไปได้ ไม่มีอะไรที่จะประเสริฐในโลก,กธาตุอันนี้และไม่มีอะไรที่จะประเสริฐในร่างกายของมนุษย์และสัตว์นอกจากจิตท่านั้นถ้าทําให้ประเสริฐถ้าทําให้เลวกม็มีอะไรจะเลวยิ่งกว่าใจใจเป็นสิ่งที่อบรมได้เป็นสิ่งที่จะดัดแปลงแก้ไขทั้งได้ทั้งทางดีและชั่วขึ้นอยู่กับเราซึ่งเป็นเจ้าของของใจได้แก่สติกับปัญญานั่นแหละเป็นเจ้าของผู้คอยประคับประค,ระคองจิตใจแม่คิดเป็นแง่ต่าง ทำปราศจากสติเส,สียก็เหมือนอย่างคนบ้าคนบอที่เดินโง๊กงานๆอตามถนนทางเขามีความรู้เหมือนกันแต่ความรู้สึกดีชั่วเขาไม่มีว่าผิดถูกประการใดเขาไม่มีมีแต่ความรู้โดยไม่มีสติอ,อยากทําอะไรก็ทําอยากนั่งที่ไหนก็นั่งแม่ที่สุดสีแ่แยกไฟแดงเขาก็นั่งเขาเฉยกลางถนนเขาก็เดินไปทั้งๆที่รถวิ่งขอกไฟกันอยู่เขาก็ไม่สนใจว่าอะไรจะมา ชนมาโดนเขาหรือว่าเขาเดินผิดกฎจราจรอะไรเขาไม่สนใจเพราะไม่มีความระลึกรู้ว่าสิ่งนี้ผิดสิ่งนั้นถูกมีแต่ความรู้อันเดียวเป็นอย่างนั้นนคนที่ว่าเป็นบ้าก็คือไม่มีสติเป็นเครื่องรักษาไม่มีสติเป็นเจ้าของไม่มีปัญญาเครื่องขันกรองฉะนั้นผู้ปฏิบัติจึงต้องคือหาดสติให้มีสติเครื่องนับทราบ ให้มีปัญญาเป็นเครื่องสอบสองมองดูว่าสิ่งใดผิดสิ่งใดถูกควรทําอย่างไรไม่ควรทําอย่างไรจิตเมื่อได้รับการอบรมด้วยสติปัญญาอยู่เสมอสติปัญญาเมื่อรับการฝึกตนอยู่โดยสม่ําเสมอแล้วจะมีความแก่กล้าสามารถรอบตัวเขาโดยดั่ด,ดับจึงสามารถรักษาจิตไว้ไ,ได้แล้วก็เลิศก็กเลิศด,ด้วยอำนาจของสติปัญญานี่แหลยเป็นเครื่องขัดเลาจิตถึงความเลิศ มงูเราเลิศดอยู่ที่ใจเลวอยู่ที่ใจร่างกายเป็นดินน้ำลมไฟเหมือนเหมือนกันหมดเพราะร่างกายร่างกายนี้เป็นเครื่องมือจะพาทำดีก็ได้พาทำชั่วก็ทำสำคัญที่ใจเป็นผู้บงการว่าผิดถูกดีชั่วประการไหนจะพากายวาจาใจรือกายพากายวาจานี้หมุนไปทางไหนขึ้นอยู่กับใจซึ่งเป็นเจ้าของที่มีสติเป็นค่อยเป็นผู้ควบคุมถ้ามีสติแล้วก็เป็นอย่างที่เราว่านั่นแหละ เราไปที่ไหนไม่มีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหนไม่มีหลักมีเกณฑ์ดีแล้วเหรอคนไม่มีหลักเกณฑ์ไม่มีความหมายอยู่ก็มีความหมายตายก็มีความหมายไปเกิดที่ไหนก็มีความหมายคนหาความหมายไม่ได้ก็คือคนหมาสาระแก่นสารไม่ได้เราจะทำไงจึงจะให้มีความหมายมีสาระแก่นสารภายในตัวของเราก็ต้องอบรมจิจใจใจเป็นใจของเราไม่ใช่ใจของไข่ เราเป็นผู้รับผิดชอบทุกเราก็ต้องรับสุขเราก็ต้องรับเมื่อเราเป็นผู้รับผิดชอบอยู่รอบด้านท่นนี้เราจึงควรที่จะอบรมจิตใจของเรา,าไปในทางที่ถูกที่ดีเพื่อเป็นความสุขความเจรเิญสมความมุ่งหมายที่เราเกิดมาต้องการสุขไม่มีใครที่ต้องการทุกขในโลกอันนี้แต่ทําไมาจึงเจอกันอยู่ไม่แล้วไม่เล่าสักทีใครที่ไหนบ่นอื้อกันหมดว่าเป็นความทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้คนจนก็บน่นคนมี คนมีก็บน่นคนโง่ก็บน่นคนฉลาดก็บน่นทำไมจึงไม่มีใครหลีกเว้นจากทุกข์ไปได้นี่ยเราไม่ได้ต้องการความทุกข์ทำไมจึงเจอแต่ความทุกข์มันเป็นเพราะเหตุหลาก็เป็นเพราะเสาะแสวงหาในทางที่ไม่ถูกว่าคนฉลาด,ม,ลาดมันฉลาดจริงในทางที่จะหาความทุกข์ให้เจตบปแต่จะหาความถูกให้แจ่ตปมันไม่ฉลาดมันโง่ที่ตรงนี้แล้วทุกข์เข้ามาที่จุดที่ช่องว่างคือความโง่นี่ย มันมีช่องโหว่อยางนี้มันก็เข้าตรงนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนโลกนี่สอนอย่างถูกต้องแม่นยำความสุขพระองค์ได้พบแล้วด้วยการปฏิบัติจึงแนะนําเอาผลแห่งการปฏิบัตินั้นออกแสดงให้โลกทั้งหลายได้ทราบให้ประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนั้นนสั่งสอนโลกลไม่ได้สั่งสอนด้วยความมีหูโหยสั่งสอนแล้วด้วยความเพียงพอของพระองค์พอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วภายในพระไถ่พระพุทธเจ้าจึงไม่ใช่เป็นคนจน ไม่ใช่เป็นคนหิหวโหยเหมือนโลกทั่วไปการทางสารโลกคุงสั่งสอนด้วยความเมตตาปราณีทั้งนั้นแม้ที่สุดวันจะปริพานก็ยังต้องเนยประธานอ,อว่าทให้แก่สุภทัพปริพาชกที่มาทูลถามปัญหาให้ได้บวชได้ไดจัดสัูุได้บรรลุธรรมในคืนวันนั้นเป็นสาวกองค์สุดท้ายจนได้เนี่ยใครที่จะมีความสม่ำเสมอเหมือนพระพุทธเจ้าและใครที่จะ พูดได้ถูกต้องแม่นยำยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าในโลกทั้งสามนี้ไม่มีเราจะเชื่อใครถ้าไม่เชื่อพุทธทางสันกระฐามนี้ธรรมังสังขังสังกระฐานนี้เราจะเชื่อใคร,เ,ๆๆเ,ร,เ,ใครเราเชื่อเราเราก็เชื่อไม่ได้มันหลอกตัวอยู่ตลอดเวลาวันนี้ว่าจะทํานี้มันทะเลสลายไปแล้วไปทํานั้นเสียวันนั้นจะทํานั้นทะเลทลายไปทํานี้เสียอันเอา้าว่าจะไปไม่ไปว่าจะอยู่ไม่อยู่มันตลบตะแลงยิ่งกว่าอะไรในตัวของเราเองแล้วจะเชื่อมันได้ยังไง จึงต้องหาหลักหาเกณฑ์มาเป็นที่ยึดเช่นพุทธังครมัาางสัง,งทางสนังกระฉามนี้เป็นที่ยึดของใจทําให้แม่นแม่นยำมั่นคงเราจะได้หลักดีไม่ใช้ประโยชน์สำหรับเราเองตายแล้วมันไม่ศูนย์นี่นะตายแล้วมันแล้วมันดีนี่มันไม่แล้วอยู่ในโลกนี้มันก็เป็นทุกข์เพราะใจดวงนี้แล้วไปโลกหน้ามันจะสุขเพราะใจดวงนี้มาจากไหนถ้าไม่ได้สร้าง ความดีไว้สํนหนับตัวให้เป็นความสุขแล้วอยู่โลกไหนมันก็คือกองทุกนั่นแหละถ้าจิตได้สร้างความดีไว้สําหนับตนเองแล้วอยู่โลกไหนมันก็เย็นมีชีวิตอยู่นี่ก็สบายตายไปแล้วก็เป็นสุขเพราะจิตพาให้เป็นสุขจิตไม่ได้ตายดังนั้นความดีจึงเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งแก่มนุษย์เราผู้ที่รู้ดีรู้ชั่วรู้สุขรู้ทุกควรจะสั่งสมอบรมให้มีขึ้นภายในจิตใจศาสนาก็สอนมนุษย์เป็นรากฐานสําคัญเป็นใหญ่โตเป็นใหญ่เป็นโตยิ่งกว่าสัต ประเภทอื่นๆผู้ย่าสอนเราพูทธศาสนาไม่ใช่สมบัติของใครแต่เป็นของทุกคนผู้มีความสนใจและปฏิบัติตามความถูกก็ไม่ใช่ของใครทั้งนั้นโดยเฉพาะแต่เป็นความถูกของทุกคนที่กระทําได้ด้วยกําลังของตนเองในทางที่ถูกต้องดีงามก็เป็นความสุขขึ้นมาเราไม่ต้องการเป็นความหมดหวังเราต้องการเป็นคนมีหมวังเราไม่ต้องการเป็นความหมดสาระอย่างสาร เราไม่ต้องการความหมดความหมายเราต้องสร้างความหมายขึ้นในตัวของเราด้วยความดีเราต้องสร้างความดีขึ้นภายในจิตใจของเราเพื่อเป็นสุขเราอยู่ไหนเราก็มีความหมายอยู่นี่ก็มีความหมายตายไปก็มีความหมายอยู่นี้ก็มีสาระตายไปก็มีสาระคุณประจําตน,นมีเป็นหลักสาคัญที่มนุษย์เราผู้วัดตนเป็นผู้ฉลาดจะพึงสร้างให้มีภา,ายในจิตใจของตนอย่าได้ประมาทความตายมันตายได้ทุกเวลามีเวลาอยู่ที่ไหนมันตายได้ทั้งนั้นเมื่อหมดกําลังที่จะสืบต่อกันแล้วใน,ในระหว่างงานท้าขันเหล่านี้ กับปัจจัยทั้งหลายที่สืบต่อกันมาเมื่อหมดกําลังแล้วมันตายได้ทั้งนั้นไม่ว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นนักบวชหรือฆราวาหมดลมหายใจแล้วมันตายทั้งนั้นแหละเราจะกําหนดว่าปีนั้นปีนี้เราจะตายปีนั้นเราจะยังมีชีวิตอยู่ให้ถามลมหายใจลมหายใจหมดเมื่อไรมันเป็นตายเมื่อนั้นแหละเวลานี้ลมหายใจก็มีอยู่เราก็ทราบอยู่อะไรที่เราจควรจะสร้างให้เป็นสิริมงคลหรือเป็นคุณงามความดีแก่คนให้รีบสร้างเสียตั้งแต่วันนี้อย่าได้นอนใจอย่าประมาทอย่าหลอกตนเองไปนาน เดียวตายไปไม่มีอะไรติดตัวเขาค่ายกุศลาธรรมากุศลาธรรมาว่ากันไปอย่างนั้นแหละไม่ใชว่าไงไหนให้มันกุศลาธรรมาภายในตัวเสียตั้งแต่บัดนี้กุศลาแปลว่ากุศลความฉลาดคนมีความฉลาดย่อมหาความสุขเจอให้สร้างความฉลาดไว้ในตัวนี้เสียตั้งแต่บัดนี้ย้ายคนอื่นมากุศลาธรรมากุศลาธรรมาให้ยุ่งไปเลยสร้างเสียตั้งแต่บัดน,นี้มันจะเป็นที่แน่วแน่ตัวเองตายแล้วใครจะมากุศลาไม่กุศลาให้ไม่สําคัญ เมื่อเราได้สร้างกุศลาด้วยความเฉลียวฉลาดรอบตัวของเราแล้วเราต้องมีบุญมีกุศลเพราะเราสร้างด้วยความฉลาดตามหลักธรรมพุทธเจ้าอยู่ไหนก็เป็นมงคลกุศลาไม่กุศลาไม่สําคัญเราเป็นกุศลาอยู่ภายในตัวบุญนี้อยู่กับตัวของเราแล้วเอาเท่านั้นละการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรทิ้งโขออภัยจากท่านทั้งหลายด้วยเทศเป็นธรรมะป่าบงเบงบงเบง